สิ่งสำคัญตอนนี้คือต้องตุนเพลงใช่ถูกต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนนะครับ
เอาตัวเองให้รอดก่อน <laughs> เออ
แต่ที่นานสุดคือยโส2 ปีขนาดหนูไม่ชอบเลขไม่ชอบอะไรเรายังเอาตัวรอดได้เลยเรื่องความฝันที่เรารักทำไมเราจะทำไม่ได้เราแค่ต้องมุ่งมั่นกับมัน
มันเหมือนพอเราเลิกทำไปนานๆนะคะมันจะรู้สึกว่าแบบหมดไฟอ่ะ
จริงเหรอพูดถึงพูดคำว่าหมดไฟได้เลยนะเพื่อน
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่กับเอ็มที่ช่องเอ็มบุษราคัมในรายการอิหยังแว่ด้วยค่ะอย่างที่บอกไป episode ที่แล้วนะคะว่าวันนี้เราจะมาถ่ายห้องอัดสุดหวงของ VKL เขานะคะเรามาดูกันดีกว่าว่าห้องนี้เป็นคลังมันสมองของ VKL เป็นที่พักจิตพักใจแล้วก็เป็นที่แต่งเพลงของเขามาดูกันว่าเขามีอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วเราจะมาคุยเรื่องการทำเพลงของเขาแล้วกันเนาะว่าเขามีแรงบันดาลใจในการทำเพลงมาจากอะไรบ้างแล้ววันวันหนึ่งเนี่ยเขาทำอะไรบ้างเวลาเขาอยู่ในห้องนี้นะคะมาไปหา VKL กันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับ VKL แล้วนะคะหรือ AKA น้องมิกน้องมิก AKA VKL หรือทั้งคู่นั่นแหละ วันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากคุณ VKL นะคะให้มาถ่ายสตูดิโอนะซึ่งเอ็มก็ถ่าย insert เข้าไปให้ดูแล้วเนอะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนอะตรงนี้
ตามภาษาคนอยากทำเพลงแหละพี่ยังไม่ได้ถึงกับครบเซตอะไรขนาดนั้น
ห้องนี้เดิมทีมันเป็นห้องอะไร
ห้องคาราโอเกะ ของครอบครัว
ของ
วงคำเหล่าที่เวลาแบบว่าแบบอะไรนะ
อ๋อ
Family Time
ใช่เวลาเรามาแบบสังสรรค์กันอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาร้องเพลงที่ห้องนี้นะคะแล้วก็ก่อนหน้านั้นน่ะน้องเมกอะเรียนอยู่ที่ม.กรุงเทพแล้วก็อยู่หอไม่ค่อยได้มานอนบ้าน
ใช่ ใช่ครับ
จะมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์ตรงนี้ก็คือจะเป็นคล้ายๆกับว่า vacation
Time ใช่พักผ่อน
area เนอะ จะไม่มีคนอยู่ตรงโซนนี้นะเราเริ่มต้นจากอะไรตอนแรกเลยที่แบบมาทำห้องอัดตรงเนี้ย
เลย ถ้าหนูจำไม่ผิดหนูเริ่มจากโน้ตบุ๊กก่อนเก็บตังค์ซื้อโน้ตบุ๊กพอซื้อโน้ตบุ๊กได้ก็ซื้อโปรแกรม
โปรแกรมอะไร
Pro Tools อะทำเพลงเอาไว้อัดเสียงด้วยแล้วก็ทำดนตรีได้ด้วยแต่ว่าโปรแกรมเนี่ยก็แล้วแต่คนถนัดเลยนะ
อืม อืม
อันนี้หนูไปศึกษามาเองแล้วหนูรู้สึกว่าชอบ Pro Tools ก็เลยสนใจ
ก็เลยเลือกตัวนี้
ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วพื้นฐานน้องมิกก็เป็นคนร้องเพลงเป็นปะ
ไม่เลยพี่เอ็มไม่เลยครับ
แล้วก็ไล่โน้ตเป็นมาโดเรมีอะไรเงี้ยรู้เรื่องไหม
ไม่ไม่ไม่ครับเคยไปเรียนด้วยรู้เรื่องตอนที่สอนแต่ว่าพอออกมาก็จำไม่ได้ครับ
อ้าวพอคนมันไม่ถนัดร้องเพลงไม่รู้คีย์ตัวเองไม่รู้นู่นนี่นั่นตัวเองทำไมถึงได้มาร้องเพลงอ่ะ
ต้องบอกก่อนว่าแรปเนี่ยฮิปฮอปเนี่ยคือแรปไม่ค่อยมีเมโลดี้อยู่แล้วถ้าเอาเป็น
อืม
original จริงๆแบบเป็นดั้งเดิมอย่างเงี้ยเขาอาจจะเอาเป็น sample ที่เอาจากเพลงอื่นมาเป็นคนร้องอะไรอย่างนี้หรือว่านักร้องมาร้องแทนไงหนูก็เลยเลือกที่จะแรปก่อนที่ไม่มีเมโลดี้แต่พอมายุคนี้มันต้องมีร้องอะไรอย่างเงี้ย
เท่าที่พี่เอ็มเคยแบบดูดารานักร้องอะไรเงี้ยนักร้องที่พี่เอ็มชื่นชอบพวกศิลปินต่างๆส่วนใหญ่เขาก็จะแรปได้ด้วยแล้วก็ร้องได้ด้วย
ใช่
ก็คือครบสูตรเลยไม่แซวไม่แซวไม่แซว
ไม่หนูรู้สึกเหม็นเองหนูเลยกิน
งานลูกค้าต้องมาแล้วนะคะลูกอมกำจัดกลิ่นปากเหม็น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 ค่ะเป็นไงมั่นใจทำห้ามมั่นใจด้วยดิพอกินเข้าไป
เราจะให้อาหารถ้าหมามันเห่าเว้ย แล้วก็พร้อมจะเผาพวกนายทั้งเผ่าเว้ย
จากคนที่ไม่มีพื้นฐานทางด้านการร้องเพลง แต่วันนี้ได้มาร้องแล้ว รู้สึกว่ามันแตกต่างจากที่ตัวเองคิดไว้มาว่าแบบเฮ้ยมันจะต้องครบสูตรนะกับการเป็นศิลปินนักร้อง
ทีแรกคิดครับ แต่พอมานึกอีกทีแล้วคือฮิปฮอปแค่ทำให้มันสนุกให้เรารู้สึกได้ feel เราก็พอ แล้วร้องให้มันถูกคีย์ก็แค่ให้รู้สึกว่ามันแบบเฮ้ย smooth แค่เนี้ยก็โอเคแล้ว
จำได้ไหมตอนที่เป็นแบบยุคของ T-Pain อะแล้วก็แบบโดนโจมตีเยอะมากว่าแบบเออใช้ auto-tune ในฐานะคนฟังนะพี่เอ็มก็ชอบนะมันก็ entertain ดีออก
ก็ดี Buy You a Drink ไงเพลงแรกที่ฟัง
ที่มันมีแบบว่าวัฒนธรรม auto-tune เข้ามา
ถูกต้อง
คือแรปเปอร์ในดวงใจพี่เอ็มอะคือ Eminem แบบชอบมากของน้องมิกคือใคร
Eminem Dr. Dre Dr. Dre คานเยหนูว่าหนูไม่มีคนเดียว
แล้ววันนี้น้องมิกเป็นนักร้อง เรียกว่าตัวเองเป็นศิลปินได้เต็มตัวปะ
ต้องให้คนฟังมองแล้วตัดสินใจดีกว่าหนูว่าถ้าจะพูดจริงๆหนูก็ไม่ได้มาเป็นระบบในฐานะศิลปินจริงๆถูกไหมหนูก็ไม่ได้รู้ระบบการปล่อยการโปรโมทหนูก็ทำสนุกสนุกไปจนวันหนึ่งมีคน
อืม อืม
มาสนใจมาฟัง
แล้วตอนนี้คิดว่าตัวเองเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยไหม
เป็นครับ
งั้นยิงก็ต้องปั้นคนดิ
ใช่การปั้นคนมันก็เป็นหน้าที่ของโปรดิวเซอร์อยู่แล้วแต่ว่าความรู้สึกหนูว่าด้วยสถานการณ์หลายๆอย่าง ถ้ากำลังเรายังไม่พร้อมแล้วก็จิตใจยังไม่ได้มุ่งมั่นขนาดนั้นยังไม่อยากให้มันเต็มที่จริงๆสิ่งสำคัญตอนนี้คือต้องตุนเพลงใช่ถูกต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนนะครับ
อืม เอาตัวเองให้รอดก่อน <laughs> เออ
ให้แม่งตรงไว้พวกมึงดูถูกต้องอย่าล้มสุดท้ายวงยังต้องดูถูก
ซึ่งจริงๆน้องมิกมีแนวเพลงที่ชอบไหมในใจนอกเหนือจากฮิปฮอปแรปอะ
นี่หนูก็ชอบไอ้พวกลาตินพวกเรเกตอนนะ
พี่เอ็มชอบแรปฮิปฮอปคืออันดับหนึ่งในใจอยู่แล้วถัดมาชอบ soca dancehall เคยฟังไหมพวก Caribbean music ที่แบบว่าซึ่งหาฟังยากมาก
ใช่ ใช่ ถ้านึกถึงก็นึกถึงบูดาเปสต์
เพราะว่าตอนพี่เอ็มแบบว่าเรียนที่โตลอนโตเนอะการแต่งตัวของน้องมิกนี่คือแบบ
สุดยอดมาก
จัดจ้านมาก
พี่เอ็มขอ
เดี๋ยวจะขึ้นภาพ insert ให้ ปิ้ง
<laughs>
คือน้องมิกเขาใส่เขาเรียกว่า durag durag ก็คือผ้าพันหัวผ้าโพกหัวคนผิวสีนะคะเขาจะทรงผมเขาไม่ชอบทรงผมของตัวเองไงเพราะว่าผมเขาจะมีความหยิกแล้วก็มีความฟูเขาก็เลยเลือกที่จะใส่ durag เพื่อเก็บผมแล้วมันก็จะดูเท่แบบในแบบของเขาด้วยความที่เราไปเป็น Asian อะแล้วเราไปแต่งตัวหนักขนาดนั้นอะโดนเพื่อนแกล้งปะโดนล้อบ้างไหม
ไม่โดนครับอาจจะเป็นเพราะว่าแบบว่าพูดภาษาอังกฤษแบบเขาเข้าใจไม่ใช่ว่าพูดเก่งเลยหนูอะไรเป็นคนแกล้งคนอื่นกับเขา
<laughs> น้องมิกนี่มีวีรกรรมนะตอนที่เรียนอยู่ที่นู่นนะเขาจะมีคุณครูชื่อมิสเตอร์พินโตพี่เอ็มอะเป็นผู้ปกครองหนูเวลามีเรื่องอะไรเขาก็จะแบบโทรมาบอกวีรกรรมหนักที่สุดก็คือน้องมิกพกปืน
พินโจ บอก <laughs>
อย่าเพิ่งตกใจนะปืนคล้ายๆปืนอัดลมหรือปืนอะไรสักอย่างอะถือว่าร้ายแรงไหมก็ร้ายแรงเนอะสำหรับการที่จะพกไปโรงเรียนนะคะเพราะว่า
ใช่ ใช่
ยุคนั้นเป็นยุคที่มันจะมีคนที่แบบเพี้ยนๆเอาปืนไปกราดยิงเพื่อนที่โรงเรียนก็มี
ใช่ใช่เออยุคนั้นใช่
ใช่แล้วมันก็กลายเป็นว่าน้องมิกก็ไปเข้าข่ายนะเกือบโดนแบบว่า deport กลับเมืองไทยเนอะ
ไม่ไงคือพอดีดูไอ้50 Cent ไง Get Rich or Die Trying ไงแบบเออเราน่าจะมีปืนเก็บไว้ <laughs>
10 กว่าปีแล้วเนอะที่น้องมิกเป็นแรปเปอร์
ทำมา
ที่มาทำจริงจังแล้วมี record label ของตัวเองไหม
ตั้งใจทำมีครับ Sweet Dream แต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่า นั่นแหละตามที่รู้กัน
ฮะไม่รู้
ก็มันยังไม่ได้ยอดมันไม่ได้ขนาดนั้นเลยยังไม่จำเป็นต้องจดก็ได้ก็ถ้านะครับมีสปอนเซอร์ไหนสนใจก็บอกได้ครับจะได้ไปจดนะครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะให้สปอนเซอร์แล้วก็ลูกค้าต่างๆนานานะคะมาจ้าง VKL ได้ทุกรูปแบบเลยนะคะไม่ว่าจะทำเพลง Sound Score ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะในอนาคตจะทำ
ทีมที่
Production House เองไหม
อยากนะพี่เอ็มอยากทำ
ก็คือ ทำเป็นห้องอัดสตูดิโอแล้วก็มีแบบว่าทีมงาน Production คอยถ่าย MV อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับมีทีมที่เรา connect กันไว้ต่อยอดกันไว้แบบ2-3ทีมอย่างเงี้ย
พี่เอ็มอยากให้หนูฝากถึงน้องที่เขามี passion ที่เขาอยากจะเป็นอะไรก็ได้ละกันหนูอยากจะฝากข้อคิดอะไรให้เขา
ตั้งใจครับแล้วก็สู้อย่าไปท้อขนาดหนูไม่ชอบเลขไม่ชอบอะไรเรายังเอาตัวรอดได้เลยเรื่องความฝันที่เรารักทำไมเราจะทำไม่ได้เราแค่ต้องมุ่งมั่นกับมัน
ถ้าสมมติใครที่มีความฝันเป็นของตัวเองนะคะก็มุ่งไปให้ถึง
ใช่
ฝันของตัวเองแล้วก็แบบคือตั้งใจอะทำมันไม่มีอะไรมันไม่มีใครรู้ทุกเรื่องนะอย่างน้องมิกเนี่ยน้องมิกก็ไม่ได้รู้เรื่องเพลงทุกเรื่องทุกซอกทุกมุม
ถูกต้อง ไม่
แต่การเรียนรู้อะแล้วก็การฝึกฝนอะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะ
ลืมบอกครับไอ้
อะไร
หนูนี่ด้วยหนูตอนหนูมาทำอัลบั้มแรกใช่ไหมเขาต้องมีแบบแต่ละเพลงอ่ะเขาต้องมีจับจังหวะด้วยจับ tempo ว่าเอ้ย beat นี้มัน tempo เท่าไหร่120 130อะไรอย่างเงี้ยอัลบั้มแรกหนูไม่ได้จับเลยหนูเพิ่งมาจับเป็นตอนหลังอัลบั้มวงวิชั่น <laughs> เนี่ยลองผิดๆถูกๆมาเดี๋ยวเราก็รู้
ไม่ได้อะไรนะไม่ใช่แค่ tempo อย่างเดียวนะที่เพิ่งรู้นาฬิกากว่าจะดูเป็นอะ
ยังไม่รู้เลยไอ้เข็มเนี่ยหนูยังไม่รู้เลยพี่เอ็ม
โอ้โหนาฬิกาดูเป็นเข็มไม่เป็นนะจ๊ะ VKL ต้องดูเป็นดิจิตอลเท่านั้นที่ขึ้นเป็นเลขเลยเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยคนมักจะคิดว่าสิ่งที่เราชอบมันดูเป็นไปไม่ได้ไร้สาระแล้วมันก็จะเจอแบบคำพูดที่ดูถูกถากถางหนูเก็บคำพูดพวกนั้นมาเป็นคำพูดที่บั่นทอนหรือคำพูดที่เป็นแรงผลักดัน
ครับ ขึ้นอยู่กับเรื่องราวที่เขาพูดก็คือมีสองอย่างก็คือผลักดันไม่ก็อ๋อเหรอหนูมองเป็นอย่างนั้นมากกว่าในสองอย่างคือถ้าเขาพูดแล้วแบบว่ารู้สึกว่าโดนใจอย่างเงี้ยหรือว่าจะรู้สึกว่าแบบดูทองเงี้ยหนูจะให้มันเป็นแรงผลักดันเลยแต่ถ้ารู้สึกว่ามันดูอะไรก็ไม่รู้ก็
ดูติ๊งต้องปัญญาอ่อนก็ปล่อยผ่าน
โอเคหนูก็โอเค
โอเคเรื่องของมึง
ใช่เรื่องของคุณ ไม่รู้สิเราก็มีครอบครัวเราจะไปสนคนแบบนั้นทำไมพี่เอ็ม
เพราะเขาอคติกับเราคนมันไม่ชอบอะเนอะเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปเสียเวลาที่จะไปอธิบายว่าเฮ้ยเราดีอย่างนั้นเราดีอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับหนูนะหนู ไม่สามารถพูดได้ว่าผิดหรือถูกเลยสิ่งที่ทำได้อย่างเดียวคือปล่อยผลงานไปเขาก็จะได้เห็นแบบเรียกไงการพัฒนาของเราในทุกๆอย่าง
เธอเลือกของฉันก่อนไม่ฉันไม่บอกเธอไม่พูดแต่ดูออกฉันรู้คำตอบจะไม่ดีมากอดอยู่ตรงนี้ตลอดความรักมากกว่าอวอร์ด
ตอนนี้หนูปล่อยเพลงเยอะมากจนพี่เอ็มตามดูไม่ทันแล้วอะ
แรงบันดาลใจที่อยากแต่งเพลงช่วงแรกๆเลยแค่เอ้ยถ้าเราแบบ เลย นั่นแหละลูกอมมันก็หอมอยู่ เวลาแต่งเพลงใช้เวลาที่จริงมันขึ้นอยู่กับเพลงนะพี่เอ็มถ้าความรู้สึกหนูโอเค อาจจะวันสองวัน ถ้าไม่โอเคอาจจะอาทิตย์หนึ่งแต่ที่นานสุดคือยโส2 ปี
รวบรวมข้อมูลเหรอหรือไงรวบรวมคำพูด
ใช่ใช่ทีแรกที่ใช่ใช่ทีแรกคิดอย่างนั้นครับเก็บไปก่อนยังไม่คิดว่ายังไม่ถึงเวลา feel ไม่ออกมาที่นึกได้แค่ต้นกำเนิดมาจากยโสกูคนยโสไม่ก่อนครับพี่เอ็มก่อนเพลงจะเสร็จไปหา feel นึกว่าจะช่วยพอทีนี้หนูไปยโสก็ไปหา feel เพื่อที่จะแต่งแสลงยโสบ้านเราแต่พอไปจริง blank ว่างเปล่าคิดไม่ออกเลย
หนักกว่าเดิมอีก
หนักกว่าเดิมก็เลยแบบปล่อยประมาณปีกว่าครับจนมาทำแมนระบอที่ feat กับพี่กอล์ฟ Fucking Hero แล้วพอทำไปทำเพลงแมนระบอไปแล้วก็เลยเหมือนแบบแมนระบอมก็อีสานนะมันก็ทำได้แล้วลองกลับมาตั้งใจยโสอีกที
ก็แสดงว่าน้องมิกแต่งเพลงตามอารมณ์
ใช่ครับถูกต้องครับตามความรู้สึก
แล้วเนื้อหาของเพลงส่วนใหญ่อะชีวิตประจำวันที่เจอเหรอหรือว่าความรู้สึกในใจหรืออะไรยังไง
หนูว่ามันก็ทั้งสองอย่างแต่ว่าถ้ายกตัวอย่างแบบมันก็อาจจะขึ้นอยู่กับชื่อเพลงด้วยอย่างเงี้ยเราอาจพูดแบบนั้นสองอย่างแล้วเราก็ให้มันสอดคล้องกับเรื่องราวของชื่อเพลงในเพลงด้วย
หนูตั้งชื่อเพลงก่อนเหรอแล้วค่อยแต่งเพลง
ใช่บางครั้งใช่บางครั้งก็เป็นอย่างนั้น หรือบางครั้งแบบหนูอาจจะแต่งแรปมาก่อนเลยแล้วค่อยมาคิดฮุกอย่างเงี้ย
ถึงก็เอื้อมที่เจ้าคุณลึกเข้าใจก็เต้นตรงวีไม่คลื่นลูกใหม่คลื่นลูกใหญ่คลื่นสึนามิมึงฮานามิดิไม่อยู่ฟิช
อย่างตอนเด็กๆอย่างเงี้ยน้องมิกอะชอบเกี่ยวกับการทำหนังมากเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่พ่อเริ่มเป็นผู้กำกับ
กำกับ ใช่ครับ
ก็จะแบบซื้อ Handycam มาแล้วก็มาถ่ายคนในบ้านทำ green screen ขึงไอ้ green screen เองเลยนะแล้วก็ตัดต่อเองด้วยอะแล้วก็ใส่เอฟเฟกต์แบบจริงจังมากทำไม
ใช่
passion ในตรงนั้นมันหายไปแล้วกลายเป็น passion ในการทำเพลงเข้ามาแทนอะ
เป็นช่วงที่หนูเข้ามหาลัยปีหนึ่งครับแล้วบวกกับหนูเพิ่ง ช่วงเดียวกันกับแยมสามได้ค่าตัวมาได้เงินมาก้อนหนึ่งก็เลยคิดว่าเอ้ยจะไปทำหนังหรือว่าจะไปทำเพลงดีเฮ้ยทำไมไม่ทำเพลงอ่ะเพราะเราแบบทำไปมาบ้างบางครั้งทำก็หยุดบางครั้งแบบเข้าใจว่าแบบยังไม่จริงจังสักทีก็เลยมากับเพลงดีกว่าแล้วพอมาถึงตอนนี้แล้วหนูก็รู้สึกว่าเพลงคือพรแสวงหนูแต่ว่าหนังคือพรสวรรค์หนูตอนนี้หนูก็อยากทำหนังแต่หนูน่าจะอยากทำหนังสั้นอะไรอย่างเงี้ยก่อน
ทำหนังแบบเอวง AV อะไรอย่างงี้ไปก่อนใช่ไหม
โอ้มาดีหมดแล้วไม่หนังสั้นก็มองอยู่ยังอยากทำหนังอยู่ไหมใช่
พี่เอ็มเหรอ อยากทำไหมเหรอ
หรือว่า
ก็อยาก
feel ยังไม่
feel ไม่ได้ละ
โอเค
มันเหมือนพอเราเลิกทำไปนานๆนะคะมันจะรู้สึกว่าแบบหมดไฟอ่ะ
จริงเหรอพูดถึงพูดคำว่าหมดไฟได้เลยเหรอพี่
พอมันไม่ได้ทำนานๆเราไปโฟกัสกับอย่างอื่นแทนอ่ะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเรามี passion กับตรงนี้แต่ถามว่าอยากทำไหมอยากทำแต่ไม่ได้มากเหมือนเมื่อก่อน เห็น VKL เขาเข้มๆแบบนี้นะคะเขาก็มีมุมมุ้งมิงนะ เวลาเอ็มอยากจะให้น้องปกป้องเอ็มจากสิงสาราสัตว์ทั้งหลายแล้วเราเจอแมงมุมเราก็อยากให้น้องอ่ะช่วยเราน้องมันก็กลัวแมงมุมเหมือนกันรู้ไหมเราทำไง
ทำไง
เราเอาน้ำยาปรับอากาศอ่ะไอสเปรย์ปรับอากาศอ่ะ
ใช่ไปฉีดี
ฉ ดแมงมุมจนแมงมุมตัวเหี่ยวแบบแล้วค่อยไปกวาดเอาแมงมุมออกไปทิ้ง
ใช่
VKL ช่วยอะไรคุณไม่ได้นะคะบอกเลยเพราะ VKL ก็กลัวค่ะ
สรุปเราก็เหม็นกันเองนะครับเมา เมากลิ่นน้ำหอมน้ำ
เราก็เมาน้ำยา ปรับอากาศเองนะคะเพราะว่าเราฉีดกันเยอะมากเรากลัวมาก
ฉีดเยอะกลัวสินแจ้งตะแคงฮามีอีกไหมมีคนถามมา
เดี๋ยวมีอีกนะคะตอนนี้มีปัญหาเรื่องคิวนิดนึงนะคะเพราะว่าถูกแย่งโตกันอยู่ตอนนี้คนชอบกันมากเลยสินแจ้งตะแคงฮาเดี๋ยวเราจะมี EP อื่นๆต่อมา
ใช่คุยเรื่องหนูดีกว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่าเอา
แต่ตอนนี้ขอพักไปเอาน้ำคนใหม่ก่อนคันคอมาก
เดี๋ยวเอาให้หนูให้นั่งเลย ไม่เอาโอ้ยขี้ตาเต็มเลย ดีครับ นั่งก่อนนั่งแล้วนั่ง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  เนี่ยโอ้ยนั่งก่อนนั่งก่อนเร็วน่ารักหน่อยโชว์หน้าเอ็มหน่อยเร็วนั่งก่อนเร็วก็ เห็น VKL ห้องอัดแล้วพี่สาวพี่น้องชายกินข้าว
ใช่ เอางี้ดีกว่าคนดูอยากดูอะไรดีกว่า
ก็ได้อย่างนั้นก็ได้
คนดูอยากดูอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะว่าอยากให้เราสองคนทำอะไรหรือมีหลายคนบอกว่าเฮ้ยเอ็มก็ร้องเพลงพอนะทำไมไม่มาร้องเพลงกับน้องมิกก็ได้
เรื่องเพลงเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเรามีแผนอยู่แล้ว
เหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราว่ากันเรื่องเพลงก็เลยเอาอย่างอื่นก่อน
เดี๋ยวเราอุบไว้ก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเรามีโปรเจกต์กันอยู่แล้วเนอะว่าเราอยากจะทำเพลงด้วยกันแต่เพลงจะเป็นแบบไหนแนวไหนนั้นก็เดี๋ยวเราไปรอดูกัน
ใช่ ใช่ครับ
เพราะว่าถ้ามีพี่เอ็มร้องด้วยมันก็จะต้องเป็น R&B
ใช่ครับ
Beyoncé สุดๆเซ็กซี่ <laughs> น้องมิกมาหลาย EP มากเลยหรือจะทำเป็นรายการพี่เอ็มกับน้องมิกเลยดี
ใช่ครับฝากบ่นหน่อยจะได้รู้เราจะได้รู้ด้วยว่าเราจะอะไรนะโชว์คอนเทนต์อะไรกันอีก
ฝาก ใช่ ถ้าอยากให้เอ็มแตกเป็นอีกรายการหนึ่งนะคะเป็นรายการพี่น้องก็พิมพ์กันเข้ามาแล้วเดี๋ยวช่วยกันคิดชื่อด้วยนะ
ใช่
เพราะณตอนนี้คิดชื่อไม่ออกถ้าทำรายการใหม่
ใช่ครับช่วยมีอะไรพูดได้เลยครับเราจะได้มีไอเดียแล้วก็มาสนุกกันด้วย
วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเนอะเพราะว่าห้องอัดของ VKL เขาก็ใหญ่มากไม่รู้จะไปถ่ายตรงไหนแล้วค่ะเดี๋ยว EP ถัดๆไปจะไปลองขอคิวของดาราดังนั่นก็คือน้าสินกับพี่แจ้งว่าเขาจะสะดวกมาอีกหรือเปล่ายังไงวันนี้เราสองคนไปก่อนแล้วกันเนอะใครอยากให้เราทำอะไรหรืออยากให้มีรายการใหม่ก็พิมพ์มาข้างใต้ได้เลยนะจริงๆมีคนอยากให้ทำ home tour ด้วยเดี๋ยวต้องไปขออนุญาตเจ้าของบ้านก่อนแล้วกันเนอะนั่นก็คือคุณเพชรไทยวงคำเหลานะคะ
ใช่ ต้องรอติดตามครับ
ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเมนต์แล้วก็กด subscribe ให้เอ็มด้วยนะคะเอ็มยังรอที่จะไป 500,000 sub 1 ล้าน sub อยู่นะรวมไปถึงช่องของน้องมิกด้วยนะคะใครอยากฟังเพลงมันๆม่วนๆนะไปฟังได้เลยที่ช่อง VKL นะคะน้องก็ต้องการ sub เหมือนกันนะคะเราสองคนไม่ได้ต้องการแค่ sub นะคะเราต้องการสปอนเซอร์แล้วก็ลูกค้าด้วยลูกค้าท่านใดที่คิดว่าเราสองคนเหมาะกับ feel นั้นๆนะคะก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะทางช่องทางของเอ็มก็ได้นะคะรับรองค่ะเอ็มไม่อมเงินเดือนน้องแน่นอนนะคะ
ครับรับรองครับผมทำเพลงทุกวันอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับ
<laughs> ยังไงวันนี้เราสองคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ